กระทะเดียวกันได้นะคะ ไม่ผิดกฎนะคะ โอ้ยเละมันก็ไม่อร่อย เอาไม่เละนี่แหละ กระทะทำไมไหม้ เออเนาะ กระทะไหม้ก็เป็นนะ <laughs> กระทะไหม้ก็เป็นนะ ดำๆนี่กระทะไหม้นะคะ <laughs> ไหม้กระเทียม ไหม้กระเทียมเมื่อกี้นี่นะไม่ได้เอาออก อันนี้ใส่หมูสับนะคะ นะลืมปิดเครื่อง หม้อกับกระทะบ้านนี้ใช้งานทุกวันดูมันใหญ่ขึ้นนะ <laughs> โอ้โหพี่น่าน <laughs> ธรรมดาพี่น่านของใช้งานต้องใหญ่ขึ้นนั่นแหละ ผัดผักใส่หมูสับ ขอบคุณ 16 ล้านดวงใจนะคะ ทำไมถึงใช้กระทะไฟฟ้า เพราะว่าจะทำให้ตัวเองใจเย็นลงมาหน่อย เพราะเป็นคนใจร้อนนะคะ กระทะไฟฟ้าจะใจเย็น ทั้งขี้เกียจก็ไอ้นั่นด้วย โอเคนะคะ แล้วก็ได้แล้วค่ะผัก รอหมูสุกแป๊บหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ผัดบวบอร่อยอร่อยนะ ขอเติมน้ำนิดหนึ่งนะคะ กันกระทะไหม้ อันนี้เป็นผักที่เตรียมไว้นะคะ ผักรวมนะคะ ผักรวม แน่นกระทะแน่เลย ผักนะคะ <laughs> แน่นกระทะแน่เลย เดี๋ยวผัดผักให้ยุบก่อนนะคะก็ใส่เครื่อง เพราะมันจะคนไม่ได้ ใช่ค่ะ กระทะเล็กนิดหนึ่งค่ะ ผัดผักต้องกระทะใหญ่เนาะบอสเนาะ ปล่อยทิ้งสักครู่นะคะ แล้วมาใส่เครื่องกันนะคะ ก็ผักไอ้นั่นน่ะ ผักห่อเดียวไม่คิดว่ามันจะเยอะเนาะเราก็ไม่ได้เตรียมกระทะใหญ่ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับน้ำมันหอยค่ะ ไม่เค็มบอสไม่เค็ม เดี๋ยวเติมน้ำอีกก็ได้ มีถั่วลันเตาด้วยนะ ผักรวมมีถั่วลันเตา มีกะหล่ำปีคะน้าแล้วก็ เห็ด กะหล่ำดอก มัคคารี เห็ดหูหนู มะเขือเทศแล้วก็พริกนะคะ รวมผักนะคะ รวมผัก รวมผักนะคะ อันนี้ผักผัดรวมนะคะ ไม่เติมน้ำเนาะ เอาน้ำนิดหนึ่งไหม แม่ครูแม่ครูมาทานผักผัดรวมด้วยกันนะคะแม่ครู เอาน้ำนิดหนึ่งนะแม่ครูเนาะ ให้หม้อเดือดนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ยกลงได้นะคะ สุกแล้วค่ะ อ๋อ สุกก็จะเสร็จเหมือนกัน สุกก็จะเสร็จเหมือนกันค่ะแม่ครูแล้วก็เสร็จแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวล้างช้อนก่อน เดี๋ยวหม้อเดือดอีกแป๊บหนึ่งก็โอเคแล้วค่ะ ยกลงได้แล้ว ขอชิมก่อนนะคะ บอส เดี๋ยวเตรียมตักข้าวทานกับผัดผักไข่ดาวและแกงค่ะ <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บนะคะ เราจะได้เมนูผัดผักรวมมิตรแล้วก็ผัดลอยนะคะ เดี๋ยวผักลอย เดี๋ยวนะ ยังไม่ถ่ายคลิป <laughs> ไม่ใช่ ไม่เค็ม พอดีพอดี ถ้าเค็มน่ะเติมน้ำไปแล้ว ไม่ได้เค็ม เทใส่จานถ่ายคลิปก่อน ถ้าเค็มเติมน้ำแล้ว อ้าว ทัพพีไปไหนล่ะ ขอบคุณ 21 ล้านดวงใจนะคะ เดี๋ยวขอ 35 นาทีนะคะ จะลง อีก 5 นาทีนะ บอสจัดการอะไรก็จัดการนะ จะลงนะจ๊ะ อร่อยมากนะคะ ผัดผักรวมมิตรนะคะ วันนี้อาหารเมนูง่ายๆ นะคะ ยากสำหรับคนที่ <laughs> ค่ะ ผัดผักรวมมิตรนะคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาตักกันนะคะ เพราะว่าถ้าเอาใส่นานแล้ว